คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดพี่ชายอุ้มคนที่ดูถูกบอสอย่ามาเสียใจก็แล้วกัน เขาตกใจจนกระโดดขึ้นนี่นี่ อิ๋งจื่อจินมองไพ่สามใบที่ตัวเองเปิดแววตาเริ่มขรึมลงหยุดพูด รองอธิการบดีเอามือปิดปากตัวเองกลั้นหายใจ ไพ่ใบแรกเป็นคนห้อยหัวลำดับที่สิบสองเป็นใบที่สิบสามของสำรับใหญ่กลับหัวไพ่ใบที่สองเป็นอัศวินรถม้าลำดับที่เจ็ดเป็นใบที่แปดของสำรับใหญ่กลับหัวไพ่ใบที่สามไพ่เปล่าในไพ่ทาโร่มีใบที่ว่างเปล่าไพ่เปล่าใช้เป็นไพ่เสริมมาตลอดเวลาที่ไพ่ใบอื่นหายไปก็ใช้ไพ่เปล่าเข้ามาแทน แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่อิ๋งจื่อจินจะใช้ไพ่ทาโร่ทำนายไม่ได้หยิบไพ่เปล่าเข้ามา นี่ก็คือความแตกต่างของไพ่ทาโร่แท้กับไพ่ทาโร่ที่แพร่หลายในท้องตลาด ไพ่ทาโร่แท้ถึงจะมีพลังทำนาย เมื่อไพ่เปล่ากลายเป็นไพ่ที่ถูกเลือกนั่นก็แสดงว่ามีความหมาย รองอธิการบดีทำนายไม่เป็นแต่เขาก็เข้าใจเรื่องไพ่ทาโร่ ไม่ว่าจะเป็นไพ่คนห้อยหัวที่กลับหัวหรือไพ่อัศวินรถม้ากลับหัวความหมายก็ไม่ดีทั้งนั้น หมายถึงความล้มเหลวและสถานการณ์เลวร้าย ซึ่งก็หมายความว่าสถานการณ์ของนอร์ตันในเวลานี้ไม่สู้ดีนัก ส่วนไพ่เปล่าใบนี้ รองอธิการบดีมองไม่ออก เขาไปจากที่นี่เมื่อสองเดือนก่อนไปหาวัตถุดิบเล่นแร่แปรธาตุใหม่ๆเสียงของอิ๋งจื่อจินขรึมลงแต่เขาก็เพิ่งเคยไปที่นั่นครั้งแรกก็เลยแย่มาก แต่ในอนาคตภายในหนึ่งปีเขาไม่มีอันตรายถึงชีวิตนี่ถือเป็นข่าวดี พอฟังถึงตรงนี้รองอธิการบดีก็โล่งอก เทพพยากรณ์บอกว่าไม่มีก็คือไม่มี แต่อธิการบดีไปที่ไหนกันแน่ คงไม่ใช่วงการเล่นแร่แปรธาตุหรอกนะ แต่นอร์ตันก็ไม่ได้เพิ่งเคยไปวงการเล่นแร่แปรธาตุครั้งแรก คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังให้ความสนใจที่นี่ฉันจำเป็นต้องไปแล้วอิ๋งจื่อจินเก็บไพ่ฉันช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของไฟว่อนมหาวิทยาลัยให้แล้วต่อไปอย่าใจกว้างขนาดนั้น รองอธิการบดียังคงคิดเรื่องที่สถานที่แบบไหนกันที่จะไปหาวัตถุดิบเล่นแร่แปรธาตุได้พอได้ยินประโยคนี้ก็สะดุ้งตกใจเกือบล้มพับเพิ่มความแข็งแกร่งของไฟว่อนเหรอครับ อิ๋งจื่อจินมองเขา สายตานี้ราวกับกำลังมองเศษเหล็ก ขอบคุณมากเลยครับรองอธิการบดีปาดเหงื่อเฮ้อนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ตอนนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าเหลือเกิน เกรงว่าตัวตนของคุณจะต้องถูกเจอในไม่ช้าก็เร็ว อืมอิ๋งจื่อจินสะพายกระเป๋าเป้ดวงตาหงรีลง ตอนนี้ยังไม่หรอก เรื่องของเฮอสวินลือจากคนที่หนึ่งไปสองสองไปสามจนตอนนี้รู้ไปทั่วทั้งชิงจื้อแล้ว คลาสนานาชาติของสามระดับชั้นต่างรู้สึกอับอาย เมื่อก่อนพวกเขาให้ความเคารพเฮอสวินมากนึกไม่ถึงว่าเขาจะไม่ถือเป็นนักศึกษาที่จบจากมหาวิทยาลัยนอตันเดี่ยวนะแถมยังหยิ่งได้ขนาดนั้นทำให้ใครดูกัน วันนี้ชั้นม หก ก็กลับมากันแล้ว อีกหนึ่งสัปดาห์ผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะออกมาต้องเลือกคณะที่เรียนแล้ว ชิงจื้อมีนักวางแผนเลือกคณะโดยเฉพาะทำการวิเคราะห์ด้านถนัดและไม่ถนัดของนักเรียนแต่ละคนเพื่อวางแนวทางเลือกคณะในมหาวิทยาลัยให้ ทิ้งหลานได้ยินข่าวหรือยังหัวหน้าห้องวิ่งกลับมาจากห้องพักอาจารย์ด้วยความตื่นเต้นตบโต๊ะหัวเราะร่าคนแซ่เฮ่อใจแคบนั่นถูกมหาวิทยาลัยนอตันยึดใบจบการศึกษาไปแล้วสมน้ำหน้า สะใจจริงโว้ย เวินทิงหลานยังคงไม่ชินกับการเข้าสังคมเขาแค่พยักหน้าได้ยินแล้วขอบคุณ ทิงหลานหมอนั่นมันสมองเพี้ยน นายอย่าเก็บคำพูดของเขามาใส่ใจเลยนะหัวหน้าห้องนึกถึงคำพูดของอิ๋งจื่อจินแล้วเริ่มปลอบเวินทิงหลาน ไอ คิว นายตั้งสองร้อยยี่สิบแปดนี่มันอัจฉริยะที่พบเจอได้ยากในโลก มหาวิทยาลัยตี้ตูก็ไม่ได้แย่นายอยู่เหนือพวกเราอยู่แล้ว ราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้เขาถามต่อทิงหลาน นายคิดไว้หรือยังว่าจะเลือกคณะอะไร สาขาฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยตี้ตูอยู่ชั้นแนวหน้าของโลกเลยนะ ไม่อยากเรียนฟิสิกส์เวินทิงหลานเงียบไปชั่วครู่รอผลสอบออกมาค่อยว่ากัน จริงด้วยด้วยยังมีอาจารย์ชีวะแซ่ไปที่สอนชั้นม ห้าหัวหน้าห้องตีหัวตัวเองทางโรงเรียนบอกว่ายายป้านั่นให้คนมาขโมยบัตรประจำตัวสอบของนาย ตอนนี้รับกรรมไปแล้ว อาจารย์ฝ่ายวิชาการบอกว่าอาจารย์แซ่ไปนั่นถูกจับเข้าคุกไปแล้วทิ้งหลาน นายมีระบบสะท้อนเวรกรรมในตัวหรือเปล่าคนที่ทำไม่ดีกับนายรับกรรมกันไปหมดแล้ว ไม่ได้การฉันต้องกราบไหว้นายด้วย ฟังถึงตรงนี้วันทิ้งหลานก็เหลือบตาขึ้นดวงตาฉายแววสงสัย ทำไมเขารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับพี่สาวของเขาทั้งนั้น หนึ่งปีที่พี่สาวของเขาอยู่ฮู่เฉิงยังได้เกิดอะไรขึ้นอีกกันแน่ พวกนายคุยกันไปก่อนเวินทิงหลานเก็บกระเป๋าฉันขอกลับบ้านหน่อย อิ๋งจื่อจินกลับมาเมื่อวาน เรื่องที่เธอไปยุโรปมีแค่เวินเฟิงเหมียนเวินทิงหลานผู้เฒ่าจง กับฟู่อวินเซินที่รู้ เธอกลับบ้านก่อนแล้วถึงไปเยี่ยมผู้เฒ่าจงที่บ้านตระกูลจง วันนี้เป็นวันทำงาน จงจือหวานไปเรียนคุณนายจงไปนวดสปา เดิมทีผู้เฒ่าจงก็อยู่ที่บริษัทหลังจากที่ได้ยินว่าเธอกลับมาแล้วก็มอบหมายงานให้ลูกน้องทำจือจินอย่าหาว่าตาดุเลยนะทำไมหลานหนีไปคนเดียวล่ะผู้เฒ่าจงปวดหัวมากยังไม่ต้องพูดเรื่องที่หลานสุขภาพไม่แข็งแรงแต่หลานเป็นเด็กผู้หญิงเกิดเจอคนไม่ดีจะทำอย่างไร ตอนแรกเขาไม่รู้อิ๋งจือจินไปถึงยุโรปวันที่สองถึงโทรหาเขา จะตามไปก็ไม่ทันหาตัวไม่เจอ คนพวกนั้นน่าจะเข้าโรงพยาบาลมากกว่า ผู้เฒ่าจงคิดสุดท้ายก็พูดขึ้นจือจินหวานหวานมีอคติกับหลานมาก แต่นี่เป็นความผิดของหวานหวานหลานไม่ต้องเกรงใจเพราะตา คุณตาวางใจได้ค่ะ อิ๋งจื่อจินยืนขึ้น หนูนัดคนไว้พรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่นะคะ ผู้เฒ่าจงโบกมือให้อย่างมีความสุข หลังจากหลานสาวออกไปแล้วทันใดนั้นเขาก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล คงไม่ใช่ไอ้หนุ่มหน้าเหม็นหมอนตระกูลฟู่นั่นหรอกนะผู้เฒ่าจงรู้สึกว่าไม่มีความเป็นไปได้อื่นอีกแล้วเขาอารมณ์เสียขึ้นมาทันทีหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเบอร์ ตาเฒ่าฟู่ ฉันบอกตั้งกี่รอบแล้วว่าให้ดูหลานชายแกให้ดีๆหลานชายย่อมมีบุญของหลานชายอะไรกันเพ้อเจ้อทั้งนั้น สามสิบนาทีต่อมา ใจกลางเมือง อิ๋งจื่อจินลงจากรถแท็กซี่ หน้าผับที่อยู่หัวถนนชายหนุ่มพิงประตูกระจกขาเรียวยาวงอเล็กน้อย ท่าทางเสเพลก็เป็นความงดงามแบบหนึ่ง เขารู้สึกตัวเงยหน้าขึ้นความเย็นชาบนใบหน้าหายไป ดอกตาดอกท้อโค้งมนดุจสายลมตะวันออกพัดผ่านชวนให้เย็นสบาย ฟู่อวินเซินยกมือลูบศีรษะของเธอตามความเคยชินพูดเสียงทุ้มพลางยิ้มเด็กน้อยเที่ยวเสร็จกลับมาแล้วเหรอ อิ๋งจื่อจินนึกถึงเรื่องที่ก่อนเธอกลับมารองอธิการบดีให้เธอช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของระบบป้องกันทางกายภาพของมหาวิทยาลัยนอตัน เธอนวดศีรษะถอนหายใจก็ประมาณนั้น ต่อไปอย่าไปที่ไกลแบบนั้นคนเดียวจะดีกว่าฟู่อวินเซินเหลือบมองโทรศัพท์มือถือกดปิดไปรู้ว่าเธอก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่ข้างนอกมีคนเลวอยู่เยอะ สีหน้าของอิ๋งจื่อจินชะงัก คำพูดนี้เหมือนคุณตาของเธอจริงๆ ไปกินข้าวก่อนฟู่อวินเซินเหลือบดูเวลา ทางนั้นมีร้านอาหารเปิดใหม่ ระยะทางไม่ไกลทั้งสองคนจึงเดินไป เดินไปได้ห้านาทีอิ๋งจื่อจินก็รู้สึกว่าร่างกายผิดปกติ รู้สึกปวดท้องเป็นระลอกไม่ถือเป็นเรื่องใหญ่เมื่อเทียบกับตอนแขนหักแต่กลับชวนให้รู้สึกทนไม่ไหว เธอหยุดเดินค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ยาวริมถนนหายใจช้าๆอาการปวดกลับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเหมือนทะเลพิโรธ อิ๋งจื่อจินเงียบไป เธอมองข้ามร่างกายของตัวเองมาตลอด ตอนที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนื่องจากเลือดในตัวพร่องไปมากใช้พลังงานเยอะร่างกายจึงมาถึงขีดสุด นอนไม่พอกินไม่ดีประจำเดือนก็จะไม่มายิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องตรงเวลา นี่เป็นประจำเดือนที่มาครั้งแรกหลังจากเธอปรับสมดุลในร่างกายให้ดีแล้วซึ่งก็ทำให้เธอลืมเรื่องนี้ไป ปรากฏว่ามาทีก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรงที่ปวดขนาดนี้เป็นเพราะก่อนหน้านี้ร่างกายย่ำแย่ฟู่อวินเซินก็หยุดด้วยเขาเห็นสีหน้าของเด็กสาวเริ่มซีดลงบนหน้าผากก็มีเหงื่อผุดสีหน้าของเขาจึงเปลี่ยนไปทันที เยาๆเป็นอะไรไปไม่สบายตรงไหน ฉันไม่เป็นไรมือของอิ๋งจื่อจินจับเก้าอี้หายใจถี่เร็วแต่น้ำเสียงยังคงราบเรียบปวดประจำเดือนเดี๋ยวก็ดีขึ้น ฟู่อวินเซินก็เงียบไป เป็นครั้งแรกที่เขาเจอเรื่องแบบนี้รอบตัวเขาไม่มีผู้หญิงก็มีแค่เนี่ยเฉาที่เคยเล่าให้ฟังแต่นี่เป็นความรู้ทั่วไปเขาก็รู้อยู่บ้างสภาพร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันบางคนปวดจะเป็นจะตายแต่บางคนกินไอศกรีมก็ยังไม่เป็นอะไร ฟู่อวินเซินถอดเสื้อคลุมของตัวเองออกก้มตัวผูกเสื้อคลุมไว้ที่เอวของอิ๋งจื่อจิน อยู่ตรงนี้ไม่ได้เขาพูดยาวๆลุกขึ้น พี่ชายจะอุ้มไป ตรงนี้เป็นถนนคนเดินพอดีทั้งยังอยู่ข้างในรถเข้ามาไม่ได้ ไม่เป็นไรจริงๆอิ๋งจื่อจินกดที่ท้องเดี๋ยวก็หายแล้ว เมื่อก่อนเธอเคยบาดเจ็บตั้งหลายครั้งปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวก็หายดี จะไม่เป็นไรได้อย่างไรเดี๋ยวเลือดก็ไหลเป็นแม่น้ำแล้วฟู่อวินเซินใจเย็นเอาแบบนี้ข้างหน้ามีสาขาของห้างเซ็นจูรี่ไปพักที่นั่นก่อน พี่ชายจะเรียกรถไปโรงพยาบาล สถานการณ์ฉุกเฉินไม่มีเวลาให้คิดเท่าไรเขาเอามือค่อยๆช้อนตัวเธอขึ้นมาฟู่อวินเซินหันไปมองบนเก้าอี้เมื่อแน่ใจว่าไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ถึงได้เดินหน้าเดิมทีก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆอิ๋งจื่อจินไม่มีแรงแล้ว เธอหันหน้าเล็กน้อยได้กลิ่นหอมของไม้กฤษณาที่คุ้นเคยสดชื่นอ่อนโยนมีพลังที่ช่วยให้จิตใจสงบ ราวกับแช่อยู่ในน้ำพุร้อนลมหายใจของเธอเริ่มสงบลงหลับตาลงค่อยๆสงบใจ ภายในห้างเซ็นจูรี่ หลังจากที่หญิงสาวออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ดึงดูดสายตาลูกค้าคนอื่นๆทันที คุณนายน้อยฟู่ ชุดนี้เหมือนตัดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยค่ะพนักงานเคาน์เตอร์พูดด้วยน้ำเสียงตะลึง นางแบบยังใส่ไม่สวยเท่าเลยนะคะ ซูรวนยิ้มเล็กน้อยชมเกินไปแล้วค่ะ วันมะรืนตระกูลฟู่จะมีงานเลี้ยงเธอเพิ่งกลับมาจะทำขายหน้าไม่ได้ คุณนายน้อยฟู่ลองดูนะคะว่ารับเครื่องประดับไปด้วยเลยหรือไม่พนักงานเคาน์เตอร์กระตือรือร้นแนะนำแต่กลับเห็นซูรวนขมวดคิ้วมองไปตรงทางเข้าห้าง พนักงานเคาน์เตอร์ก็มองตามอึ้งไปชั่วขณะทันใดนั้นก็นึกถึงข่าวเมาส์ มีข่าวมาว่าเดิมทีซูหรวนเป็นคู่มั่นที่ผู้เฒ่าฟู่จองไว้ให้ฟู่อวินเซินแต่ซูหรวนไม่ถูกใจความเสเพลจึงหันไปแต่งงานกับหลานชายคนโตของตระกูลฟู่ซึ่งก็คือพี่ใหญ่ของฟู่อวินเซิน ซูหรวนย่อมสังเกตเห็นแล้วว่าฟู่อวินเซินอุ้มผู้หญิงอยู่เธอขมวดคิ้วอารมณ์ไม่ดี ตอนนั้นเธอไม่เลือกเขาก็ถูกต้องแล้วไม่อย่างนั้นคงได้มีบ้านเล็กบ้านน้อยเต็มไปหมด ฉันไม่อยากเห็นเขามีเขาต้องไม่มีฉันมีฉันต้องไม่มีเขา ซูหรวนเบือนหน้าหนีไม่อยากมองฟู่อวินเซิน พวกคุณให้เขาออกไปเดี๋ยวนี้ คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคุณชายฟู่ก็เปิดเผยตัวตนบอสมาแล้ว คราวนี้พนักงานเคาน์เตอร์อึ้งหนักเข้าไปใหญ่อย่างเชิงถามคุณนายน้อยหมายความว่าให้ไปเชิญคุณชายเจ็ดออกไปเหรอคะ ใช่ให้เขาออกไปซูหรวนจับสร้อยเพชรเส้นหนึ่งน้ำเสียงเรียบเฉยฟังดูเหมือนไม่ใส่ใจฉันคิดว่าฉันน่าจะมีสิทธิ์ทำแบบนี้อยู่บ้าง เธอแต่งเข้าตระกูลฟู่พูดให้เพราะหน่อยก็เรียกว่าลดฐานะลงมาแต่งด้วย อย่าว่าแต่ฟู่อวินเซินเลยถ้าไม่ติดว่ามีสัญญาแต่งงานกันไว้แล้วแม้แต่ฟู่อี้หันเธอก็ไม่แต่งด้วยหรอก ตระกูลซูเป็นตระกูลเศรษฐีของตี้ตูเป็นตระกูลเก่าแก่ร้อยปีเช่นกัน ถึงแม้ตระกูลฟู่จะเป็นหัวหน้าของสี่ตระกูลใหญ่แต่ก็ยังห่างชั้นอยู่ไกล ถ้าไม่ติดว่าปู่ของเธอดึงดันจะตอบรับคำขอของผู้เฒ่าฟู่เธอไม่มีทางแต่งงานมาอยู่ฮู่เฉิง ซูหรวนเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลซูในรุ่นนี้เธอมีพี่ชายสี่คนโดนตามใจมาตั้งแต่เด็กจนโต เธอคิดมาตลอดว่าการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่เธอต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ทั้งยังเคยจินตนาการถึงความรักโรแมนติกแบบในนิยาย ปรากฏว่าสุดท้ายทุกอย่างดับสลาย สัญญาแต่งงานคนที่เธอต้องแต่งด้วยคือผู้ชายเสเพล หลังจากเรื่องถูกกำหนดแน่นอนแล้วเธอก็ไม่ได้ไปหาผู้เฒ่าซูแต่ไปหาฟู่อี้หัน ฟู่อวินเซินจะแต่งงานกับเธอก็ต้องวัดกันที่เขามีคุณสมบัติหรือไม่ เธอยอมแต่งกับฟู่อี้หันดีกว่าแต่งกับฟู่อวินเซินให้กลายเป็นเรื่องตลกของเมืองฮู่เฉิงกลายเป็นเรื่องที่คนหยิบยกขึ้นมาคุยหลังกินข้าว นี่ก็คือสิ่งที่ต้องแลก แต่สองปีนี้ที่แต่งงานกันมาซูหรวนก็เห็นความดีของฟู่อี้หันนานวันเข้าก็ก่อเกิดเป็นความรัก ตอนที่รู้ว่าผู้เฒ่าฟู่ลำเอียงไปทางคนเสเพลนั่นเธอก็ไม่เคยคิดจะให้เกียรติฟู่อวินเซินจริงๆ ใครบ้างไม่คิดว่าผู้เฒ่าฟู่ตับบอด ซูหรวนหันหน้าเชิดคางเบาๆยังไม่ไปอีก พนักงานเคาน์เตอร์ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียแล้วตัดสินใจ ฟู่อวินเซินเป็นหนุ่มเสเพลอันดับหนึ่งของฮู่เฉิงเป็นคนโปรดของผู้เฒ่าฟู่แต่ในความเป็นจริงไม่มีอำนาจอะไรแม้แต่น้อย แต่ฟู่อี้หันไม่เหมือนกัน ฟู่อี้หันเป็นหลานชายคนโตของตระกูลฟู่ว่าที่ผู้สืบทอดฟู่ซื่อกรุ๊ป นอกจากนี้เขาก็มีความสามารถในตัวเอง ไม่อาศัยอิทธิพลของตระกูลฟู่ก็มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจของตี้ตูแล้ว คุณนายน้อยรอสักครู่นะคะพนักงานยิ้มคุณเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเรา พวกเราจะให้คุณออกไปได้ยังไง ซูรวนถึงพอใจก้มหน้าเริ่มลองสร้อย พนักงานรีบเดินไปที่ทางเข้าห้างพูดด้วยสีหน้าเชิงขอโทษขอโทษด้วยค่ะคุณชายเจ็ดคุณนายน้อยอยู่ข้างในเธอไม่อยากเห็นคุณรบกวนรีบออกไปโดยเร็วด้วยนะคะ ประโยคเดียวทำให้ลูกค้าคนอื่นๆของห้างก็หันมามอง สายตามีทั้งแปลกใจทั้งพิจารณา หน้าตาของฟู่อวินเซินสะดุดตาเกินไปไม่มีใครในแวดวงไฮโซของฮู่เฉิงไม่รู้จักเขา คนที่เข้ามาในห้างเซนจูรี่ได้ก็มีแต่คนรวยทั้งนั้น อิ๋งจื่อจินก็ได้ยินดวงตาขยับจะเงยหน้าขึ้น ไม่เป็นไรยาวๆพักไปก่อนฟู่อวินเซินจับศีรษะของเธอท่าทางอ่อนโยน เขาไม่มองพนักงานคนนั้นอุ้มอิ๋งจื่อจินเดินเข้าไปในห้าง พนักงานทั้งกระอักกระอ่วนทั้งหน้าเสียคุณนายน้อยคือ ซูหรวนหน้านิ่วพูดเสียงเย็นชาฟู่อวินเซินฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณกรุณาออกไปด้วย คุณน่าจะรู้นะว่าคุณกับฉันปรากฏตัวในที่เดียวพร้อมกัน คนข้างนอกจะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายขนาดไหน คำพูดนี้ในที่สุดก็ทำให้ฟู่อวินเซินหยุดเดิน เขาหันหน้ามาดวงตาดอกท้อของมนกำลังยิ้มแต่น้ำเสียงกลับเย็นชาชวนให้ตัวสั่น หืม วิจารณ์อะไร ซูหรวนชักหงุดหงิด อะไรน่าเหรอในใจคุณน่าจะรู้ดี ก็คงหนีไม่พ้นฟู่หวินเซินยังตัดใจจากเธอไม่ได้เรื่องที่ถูกถอนมั่นสะกดรอยตามเธอเข้ามาถึงในห้าง ฟู่อวินเซินใช้มือซ้ายหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา แขนของเขาแข็งแรงมากถึงแม้จะใช้มือเดียวเขาก็ยังอุ้มเด็กสาวไว้ได้อย่างมั่นคง ฟู่อี้หัน ฟู่อวินเซินมองนาฬิกาบนกำแพง มาที่ห้างเซ็นจูรี่สาขาถนนคนเดินเดี๋ยวนี้ภายในห้านาที ฉันรู้ว่านายอยู่ที่บริษัท ซูหรวนอึ้งก่อนจากนั้นก็โมโหจนใส่ยะยิ้ม คุณชายเจ็ดคุยกับพี่ใหญ่ของตัวเองด้วยท่าทางแบบไหนกันน่าไม่รู้หรือว่าความเคารพคืออะไร ฟู่อวินเซินไม่สนใจเธอเขาเหลือบตาขึ้นพูดกับพนักงานเคาน์เตอร์อีกคน ไปทำน้ำต้มน้ำตาลทรายแดง พนักงานคนนั้นไม่พูดอะไรรีบไปเตรียมทันที เขาก้มตัววางอิ๋งจือจินลงบนโซฟาแล้วนั่งอีกด้านหนึ่ง ฉันดีขึ้นแล้ว ลมหายใจของอิ๋งจือจินเริ่มสม่ำเสมอสักพักเธอก็พูดเสียงเบา ปวดแค่นิดหน่อยจริงๆมีหน้าขนาดซีววีที่ปกติแข็งแกร่งใจนักเลงขนาดนั้นแต่พอประจำเดือนมาทีก็หงอเลยทีเดียว ทั้งๆที่ไม่ได้สาหัสแบบแผลถูกยิงแต่กลับปวดเข้ากระดูก ก็น่าแปลก อิ๋งจือจินหันหน้าไปก็เห็นซูหรวนที่ยืนหน้าเขียวอยู่พี่สะใภ้ใหญ่เหรอ อืมฟู่อวินเซินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยอดีตคู่มั่นที่คุณปู่เคยหาให้พี่ชายถือเป็นการเจอกันครั้งแรก ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่ฮู่เฉิงและก็ให้ความสนใจแค่อาการของผู้เฒ่าฟู่ อิ๋งจือจินและสายตากลับมาสายตาเรียบเฉยแต่น้ำเสียงกลับเย็นชาเธอเคยรังแกคุณเหรอ มือของฟู่อวินเซินชะงักแววตาวูบไหวเล็กน้อย เด็กน้อยคำพูดนี้มันไม่ถูกนะเขาขมวดคิ้วงอนิ้วเขกหน้าผากอิ๋งจือจินพูดเสียงเหนื่อยนอกจากเธอแล้วยังจะมีใครรังแกพี่ชายได้อีก อีกด้านหนึ่งสีหน้าของซูหรวนแย่ลงเรื่อยๆนี่อยู่ต่อหน้าเธอก็เริ่มหยอกล้อกับผู้หญิงเลยเหรอ แล้วถ้าอยู่เป็นการส่วนตัวไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ พ่อแม่เดียวกันทำไมฟู่หวินเซินกับฟู่อี้หันถึงได้ต่างกันมากขนาดนี้ เธอโชคดีจริงๆที่ตอนนั้นเลือกถูกแล้ว ซูหรวนไม่กล้าจินตนาการเลยว่าถ้าตอนนั้นเธอแต่งกับฟู่หวินเซินจริง ต่อไปจะมีพวกสาวไฮโซเยาะเย้ยเธอขนาดไหน คุณชายเจ็ดช่างหน้าหนาเสียจริงซูหรวนใส่ยะยิ้มก็จริงฉันไม่ได้เป็นเจ้าของห้างนี้คุณดึงดันจะอยู่ที่นี่ฉันก็ไล่ไม่ได้อยู่แล้ว ฟู่อวินเซินยังคงไม่สนใจเขารับน้ำต้มน้ำตาลทรายแดงมาจากพนักงาน และเวลานี้เองประตูอัตโนมัติได้เปิดออก ชายหนุ่มในชุดสูทคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนหน้าผากมีเหงื่อผุด นี่คือลูกชายคนโตของฟู่หมิงเฉิงหลานชายคนโตตระกูลฟู่ฟู่อี้หัน ปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแต่งงานกับซูหรวนเมื่อสองปีก่อน มาแล้วฟู่หวินเซินไม่เงยหน้าเขากำลังป้อนอิ๋งจือจินให้ดื่มน้ำต้มน้ำตาลทรายแดงพาผู้หญิงของนายไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ พอคำพูดนี้ออกมาฟู่อี้หันกับซูหรวนก็สีหน้าเปลี่ยน คราวนี้ซูหรวนทนไม่ไหวพูดประชดฟู่อวินเซินพูดจาอะไรนะคุณคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่นี่หรือไงแล้วก็นี่เป็นพี่ใหญ่ของคุณไม่ใช่คนรับใช้ที่คิดจะสั่งก็สั่ง แต่พอเธอพูดจบฟู่อี้หันก็ดึงแขนของเธอเสี่ยวหรวนไปเถอะ ซูหรวนไม่อยากจะเชื่ออวินเซินเธอไม่รู้เรื่องฉันขอโทษแทนเธอด้วยฟู่อี้หันไม่พูดอะไรมากวันมะรืนมีงานเลี้ยงที่บ้าน ถ้านายว่างก็มานะ ต่อให้ซูหรวนจะไม่ยอมอย่างไรก็ถูกฟู่อี้หันลากออกไปแล้ว หลังจากที่อิ๋งจือจินดื่มน้ำต้มน้ำตาลทรายแดงหมดก็ไปเข้าห้องน้ำ ปวดท้องมาสักพักเธอเองก็เหนื่อยแล้วจึงค่อยๆพลอยหลับไป ฟู่อวินเซินอุ้มเธอไปด้านใน ถึงแม้ที่นี่จะเป็นสาขาย่อยแต่เขาก็มีห้องพักผ่อนที่นี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าห้องชุดประธานาธิบดีของโรงแรมห้าดาว หลังจากห่มผ้าให้เธอเสร็จเขาก็เดินออกไปโทรศัพท์ อืมเตรียมป้ายไว้อันหนึ่งฟู่อวินเซินทำหน้าเหนื่อยใช่ถูกต้องเขียนแบบนั้น วันต่อมาฮู่เฉิงก็เกิดเรื่องใหญ่ ห้างเซนจูรี่ห้างแบรนด์หรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่หรือสาขาย่อยต่างมีป้ายแขวนอยู่ด้านนอก เขียนไว้ว่า ซูหรวนกับสุนัขห้ามเข้า ชาวบ้านทั่วไปไม่รู้ว่าซูหรวนเป็นใครแต่พวกคุณหนูคุณชายไม่มีทางไม่รู้ ห้างเซนจูรี่เป็นสถานที่ที่พวกเขาไปบ่อยแถมยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ข่าวนี้แพร่ไปในแวดวงไฮโซอย่างรวดเร็ว ในตระกูลฟู่ก็ย่อมไม่มีข้อยกเว้น พวกลูกไปทำอะไรมาฟู่หมิงเฉิงหน้าขรึมอ่านข่าวดูสิข่าวลือแพร่ไปทั่วตระกูลฟู่ขายหน้าหมดแล้ว ซูหรวนกัดริมฝีปากขอบตาแดงก่ำไม่กล้าพูด คุณพ่อใจเย็นใจเย็นนะครับ ฟู่อี้หันเห็นภรรยาเป็นแบบนี้ก็จำต้องพูดเสี่ยวหรวนไม่ได้ตั้งใจครับ โง่เง่าฟู่หมิงเฉิงโมโหโตพวกลูกไม่รู้หรือว่าห้างเซนจูรี่ไม่ใช่ที่ที่จะไปวางอำนาจทำอะไรก็ได้ถูกไล่ออกจากที่นั่นคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของเหรอ ผูกขาดการค้าสินค้าแบรนด์เนมได้ที่มาที่ไปของห้างเซนจูรี่ย่อมไม่ธรรมดา แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคนรู้ว่าเจ้าของห้างเซนจูรี่เป็นใคร ต่อให้เป็นตระกูลฟู่ก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษในห้างเซนจูรี่ ฟู่หมิงเฉิงโมโหจนใส่ยะยิ้มคราวนี้ได้เรื่องปัญหาไม่ได้อยู่ที่ลูกจะเข้าไปซื้อของในห้างเซนจูรี่ได้หรือเปล่าแต่เขาเปรียบลูกเป็นหมาไปแล้ว น้ำตาของซูหรวนไหลพรากทันที เธอจะไปรู้ได้ยังไงว่าห้างเซนจูรี่จะแคร์เรื่องเล็กๆแบบนี้ จะโยงเข้าความขัดแย้งของตระกูลใหญ่ให้ยุ่งยากทำไม ออกไปไปฟู่หมิงเฉิงโบกมือไล่ด้วยความหงุดหงิดอย่ามาเกะกะตรงนี้ ซูหรวนวิ่งร้องไห้ออกไปแล้ว คุณพ่อฟู่อี้หันจนปัญญาคุณพ่อจะเอาเรื่องสะใภ้ของคุณพ่อทำไมกันครับครอบครัวเดียวกันอย่าโมโหไปเลยครับ ผมขอไปดูคุณปู่ก่อน สีหน้าของฟู่หมิงเฉิงถึงได้ผ่อนคลายลงไปเถอะ ไปอยู่คุยเป็นเพื่อนคุณปู่ให้มากหน่อย ตอนเย็น ผู้เฒ่าจงนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารพลางฮัมเพลงเล่นเวยปัวรอหลานสาวสายนอกของตัวเองมาหา เขาเองก็รู้เรื่องที่อิ๋งจื่อจินตัดขาดกับตระกูลอิงแล้วจึงไม่ให้จงมั่นหวามา ก่อนหน้านี้จงจือหวันคุกเข่าอยู่ที่ห้องใต้หลังคาถึงสามวันเต็มๆเดี๋ยวนี้เวลาเห็นผู้เฒ่าจงก็กลัวถึงขั้นไม่กล้าพูดอะไร มู่เฉินโจก็อยู่ด้วย เพราะเรื่องที่จงจือหวันเคยเล่าให้ฟังมู่เฉินโจจึงมีความคิดในแง่ลบกับอิ๋งจื่อจินผิดหวังอย่างสิ้นเชิง หลังจากได้ยินว่าอิ๋งจื่อจินกำลังจะมาถึงเขาก็ลุกขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาผมไม่เจอหน้านะครับไม่จำเป็น